กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะฮะ และคุณก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะมาทำก็กัน <laughs> ก็คือสจวตครับผม หลายๆคนคงเล่นไปแล้วนะครับผมก็คงสัมผัสได้ว่ามันค่อนข้างที่จะเบานะครับผมเบากว่าตอนดีโจ๊กเกอร์ค่อนข้างที่จะเยอะลิ้นดังนั้นเราจะมาเปลี่ยนเซตไอเทมแล้วก็ rune กันครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาทำเป็นบักสจวตสาย critical ครับผม ปกติเขาเล่นสาย cri กันไหมเอออันนี้ไม่รู้แหละ แต่ผมจะเล่นแบบ cri จ๋าเลยอะโดยชิ้นแรกนะครับผมผมจะขึ้นเป็นรองเท้าตีเร็วครับผมส่วนชิ้นที่สองแน่นอนยังไงก็ cri อ่ะส่วนชิ้นที่สามผมกำลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะออกเป็นเจาะเกาะก่อนดี หรือจะออกเป็นไอ้ Slick Sting ก็คือเป็น cri ตีไวนะครับผมผมคิดว่าเออ cri ล้วนก็ cri ล้วนวะออกเป็น Slick Sting เลย ส่วนไอเทมชิ้นที่สี่ยังไงผมคิดว่าน่าจะเป็น Omni Arm อย่างน้อยก็ขอแบบใช้ skill แล้วจะได้ตีเร็วขึ้นอย่างหน่อยก็ดี และชิ้นที่สี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ fix อยู่แล้วครับผม ผมจะเอาเป็นไอ้ไอ้ธนูตีเร็วอ่ะ อ่าเนี่ย แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็ไม่ต้องคิดเยอะครับผมเกาะเกิด เอาไปเอามามันไม่ค่อยใช่ cri ล้วนเท่าไหร่ไว้แต่มันก็น่าจะได้นะครับคุณผู้ชม เพราะถ้าเอา cri ล้วนอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่า damage การโจมตีไม่น่าจะมี ส่วนพลังแฝงเนี่ยผมคิดว่าอ่ะแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะดีแล้วสิ่งต่อไปที่ผมควรจะเปลี่ยนก็คือ rune ครับผม ผมจะโละ rune ออกให้หมดเลยให้ลิ้นโละ rune ออกให้หมดเลย ส่วน rune แดงเนี่ยผมจะใช้เป็นอัตรา critical และความเสียหาย critical สักสิบเม็ดไปเลย ยัดใส่จุกๆแบบแน่นๆ แต่พอเริ่มคิดได้เอาไปเอามามันจะ work ไหมเนี่ย มันแลดูไม่ค่อย work เท่าไหร่เลย คุณผู้ชมทางบ้านอย่าอย่าหาทำตามนะครับ นี่คือการทดลองที่ <laughs> โคตรจะไม่ใช้สมองเลย แล้วก็ rune ม่วงเอาเป็นเอ่ออันนี้ละกันพลังโจมตีความเร็วเคลื่อนที่สัก ห้าเม็ดก็น่าจะพอมั้งห้าเม็ดแล้วก็ไปเอาเอ่อพลังชีวิตแล้วก็ critical อันนี้นี่อีกห้าเม็ด ไอ้อย่างมั่วเลยโคตรมั่วเลย ส่วนสีเขียวนี่มันค่อนข้างที่จะตายตัวนะครับ ก็ต้องเป็นพลังโจมตีแล้วก็เจาะเกราะเท่านั้นแหละ ส่วนที่เหลือมันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว พลังโจมตีกับเจาะเกราะยัดไปสักสิบเม็ด มั่ว <laughs> โคตรมั่วเลยคุณผู้ชม พลังโจมตีบวกสิบเจ็ดพลังชีวิตสามร้อยอัตรา critical เก้าจุดห้าเจาะเกราะหกสิบสี่ความเสียหาย critical สามสิบหกแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรมั่วเลย <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์บักสตวดบักสตวดสจวดบักสจวดสายครี
มาครับคุณผู้ชม เราไปลุ้นด้วยกันว่ามันจะรุ่งหรือมันจะร่วง
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะครับวันนี้เลยเพจพ่อมดเคลเวอร์เพย์นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใจแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับถูกกว่าเติมเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะเออและวันนี้ skin ยีน่าเข้ามาใหม่นะครับผมการันตี ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าคูปอง ตีเป็นเงินถ้าเติมผ่านเคลเวอร์เพย์นะครับผมก็แค่ สามพันเก้าร้อย กับนิดๆบาท ถามว่าผมเติมไหมไม่ผมไม่มี <laughs> ผมไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้ว ถ้าผมเติมไปคอนเทนต์ต่อไปคือเทคนิคการแย่งอาหารแมว
แมวที่บ้านเนี่ยมีกำหมัดบอกเลย
เอาล่ะครับคุณผู้ชมเข้าเกมมาแล้วเรามาลุ้นด้วยกันครับ ว่ามันจะ work
โดดีโด
work หรือเปล่า ใช่ไหมยีน่า
โดดีโด ไปละโดดีโด
ยียี ยียีน่า
โดดีโดดีโดดีโด
ยีน่าเฮ้ย ยียีน่า
โดดีโดดีโดดีโด
ไปไหนอ่ะ ยีน่าโอ้โห ไปเลือดร้อนมาจากไหนเดี๋ยวลูก
โทษทีค่ะปลานหมอลำมันเด้ง
และเกมนี้ฮีโร่ที่ผมต้องซัดด้วยก็คือไวโอเลตครับผมซึ่งมี sup เป็นอเลเตอร์แต่ sup ไม่อยู่แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบโอ้โหคลีห้าร้อยเฮ้ยได้ได้นะเนี่ยได้เลย
โดดโด เดี๋ยว โดโด
คลีห้าร้อยต้นเกมก็ถือว่าแรงอยู่นะ
แล้วจอกอของเราไปออกนู่นชิ้นที่ห้านู่นมันจะตีใคร
เออเดี๋ยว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 ใครในภูมิใครในภูมิเห็นนะแต่เอออ้า
เออ ล็อกเลย
วโทษทีพี่มีคนสอนใบปุย
จริงค่ะไว้
ไวโอเลตจะไปไหนล่ะเออปืนลั่นโทษทีกับปืนลั่นอุ้ยตายแล้วปืนลั่น
โอ๊ย
ทำไมน้ำเสียงมันกวนบาทาเหลือเกินวะ
เกมนี้สิ่งที่ผมหวังอย่างเดียวนะครับก็คือขอให้ได้ออก item ครบทุกชิ้นเลย
โอ้ยคุณพี่ก็จะโหดเกินไหนป้อมเลยเหรอพี่
ไหน
ป้อมเลยเหรอพี่ทีมผมมาเติมแล้วนะ
อ้าวเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนทีมเรา
มากันเยอะเอ้ยกูติดอะไรวะเนี่ย
กันเยอะ
bye bye last shot
ว่าแต่เกมนี้ยังไม่เห็นการตีสดเลยนะเฮ้ย
เอาหน้ามันมีชัวร์ๆอยู่แล้วหลังจากที่ผมตีป้อมล่างแตกนะครับผมก็ต้องขึ้นมากันป้อมเบิร์มแล้วลิ้นเป็นไรเนี่ยกับทาร่าเนี่ยยังไงมันก็ต้องได้ตีสดกันชัวร์ๆ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
bye bye ทาร่าเอาไหมล่ะทาร่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่เจ็บ อุ้ยไม่เจ็บ ไม่เจ็บเดี๋ยวไม่
การตีสดนี่ไม่บอกกับทาร่าสุดๆไปเลยฮะ
เอาคุณพี่ก็ลองตีตัวบางๆบ้างสิหาตัวในที่มันยืนแหลมๆอ่ะ
อะไรนะตัวที่มันหัวแหลมๆเหรอก็นี่ไง
ไม่ใช่
อยู่ในป้อมเลยเนี่ยโอ้โห
ยืนแหลมๆ
ชอบแบบนี้ก็ไปบอกตัวหัวแหลมๆหัวแหลมๆเลเตอร์
โอ้ย โอ้ โอ้
ตีสดตีสดโอ้โหได้อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
โอ้
กูบอกยืนแหลมๆไม่ใช่หัวแหลมๆ
เกมนี้เดินหาบาทาลูกเดียวเลยเพราะอยากพิสูจน์ set item ใหม่
นี่ไง โอ้โห
ไวโอเลตจากยิงยิง
เออฟิกเกอร์ยก อุ้ยอย่าเออ
ยิงยิงยิงเอ้ยอุ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะทำไปเล่นไปโอ้โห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 
จวด สจวด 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 สจวด
ออกตัดเลือดเพิ่มดีป่ะวะ
อย่าหาทำ
และตอนนี้ผมเพิ่งได้มาเป็นรองเท้าแล้วก็คลิชิ้นเดียวนะครับผมไอ้สลิกสติงใช่ไหมที่มันเป็นคลิตีไวผมก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยตังยังไม่มีเพิ่งผ่านมาเจ็ดนาทีโอ้มาพอดีเลยเว้ยสลิกสติงมาแล้วเว้ยมา
ว่าไงนะสุดหล่อ
ถาละ มามามาสิเพื่อนมาสิ
สจวดไวโอมาแล้ว
ตีสดตีสดตีสด
จริงค่ะ เดี๋ยว
ตีสดตีสดตีสด
มีมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยลืมกดใช้
ยัง
skill หนึ่ง
ว่าไงพ่อหนุ่มสจวด
ว้ายตายแล้วลืมกดใช้ skill หนึ่งยิงสดก็ยิงไงโอ้ยไม่ได้ได้เลยได้เรื่อง
พ่อหนุ่มสจวดอ้าว แปลกๆแล้วเฮ้ย
ได้เรื่องยิงเพลินจะลืมใช้
เดี๋ยว สจวดใจเย็น
skill หนึ่งอะทาร่า
โอ้โอ้โหโอ้โห
ทาร่าอื มแต่ไม่มีเลเตอร์มาห้ามไว้นะเมื่อกี้เฮ้ยมัน work ด้วยเนี่ย
อืมถือว่า work ยิงเพลินดีแต่มึงลืมใช้ skill หนึ่ง
และเมื่อผมได้ item เทพสองชิ้นมาครอบครองนะครับผมใครหน้าไหนก็เอาผมไปลงทั้งนั้นละบอกเลยเข้ามากันให้หมดเลยเอาค่าให้ลงสิว่าข้ามีกัน damage แต่ไม่ใช่เวท
เขาเรียกว่าแพ้ทางเวทแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
และหลังจากที่ฟาร์มไปฟาร์มมาสักระยะนะครับผมในที่สุดผมก็ได้โอมินิอาร์มาเรียบร้อยครับผมตอนนี้ขาดแค่ไอ้ธนูเจาะก่อนแล้วก็ก่อเกิดแค่นั้นถือว่าของครบ
ไปไหนฮะจะไปไหน
เฮ้ยทาร่าทาร่าขอยิงหน่อยเพื่อนขอยิงหน่อยเพื่อนขอยิงหน่อยโอ้โหยิงเพลินเดี๋ยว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 เพลินไม่ได้เลยมีตัวคอยซ้อน
อุ๊ยอุ๊ยเจ็บแล้วเนี่ย เจ็บแล้วเนี่ย ว่าไงยีน่า
อ้าวเฮ้ยทาร่าอย่าทำยีด้าเราโอ้เดี๋ยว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 โอ้ย
ไอ้สจวดอีกแล้ว ไม่เจ็บไม่คันค่ะ
ไอ้ถูเลนมันจ้องจะเล่นผมอย่างเดียวเลยเว้ยเอาดิเฮ้ยไม่ตาอ้าว
แพ้ทางเวทแบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพื่อน นายต้องสู้แล้วนะเหลือนายคนเดียวแล้วนะบัตเตอร์ไฟนายเอา creep ด้านตายมันก็ตีป้อมมันสวยเฮ้ยโอ้ยเกือบแพ้แล้วไง
เกือบคอนเทนต์ล่มแล้วไง
ก็คือตอนนี้มันได้ item มาสี่ชิ้นแล้วไงมันขาดแค่สองชิ้นจะแพ้จะชนะก็ได้แต่ขอให้ได้ item เทมครบอะแล้วก็ขอดูหน่อยที่ว่าสายเนี้ยมัน work หรือเปล่ามีหน้าเอ้ยไม่ใช่มีหน้าเนี่ยมันทาร่าด้วยว่ะว้ายตายแล้วไอ้ปอบโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามเวทจะเยอะไปไหนนี่แม่ เวทเยอะมาก
เขาก็น่าจะรู้แหละว่าฝั่งตรงข้ามต้องเล่นสจวต
เกมนี้มีแววจะแพ้จะแพ้ได้ไงว่าสกอร์ผมก็ดีอยู่นะมันไม่น่าจะแพ้ได้เลยนะ เลสเตอร์ขอฝากระเบิดไว้หน่อยเพื่อนโอ้โหตัวซ้อนเยอะมากโอ้โห แป๊บนึงขอเติมเลือดก่อนหมูเฮาใจเย็นอย่าเพิ่งไปตายกันนะถ้าตายในเกมจบเลยนะคอนเทนต์หายสูญหายเกลี้ยงเลยนะหัวคอนเทนต์มากกว่าชัยชนะ <laughs> นี่มันคติธรรมของยูทูบเบอร์ bye bye เฮ้ยหลายรอบแล้วตัวเนี้ย
แรกๆขำหลังๆตึง
ไม่ตึงได้ไงไหวอ่ะมันเหลือป้อมเดียวแล้วเนี่ยโอ้โหแล้ว creep ก็เข้าไวโอก็มีทุกอย่างก็มาโอ้โหเรียบร้อยสามทางอีสปอร์ตนี่ไงไวโอ ทาร่าอเลสเตอร์เอาปะล่ะเอาตัวนั้นแหละสวยเพื่อน ขอฝากระเบิดหน่อยทาร่าทาร่าไล่ยิงมาดิเอามาดิทาร่าเนี่ยเอามันเอามันอืมอืมหมันไส้ยิงตามท้ายไปหนึ่งดอก
และตอนนี้สามทางแล้วนะคุณชาคริสคุณชาคริสจะแก้เกมยังไงครับ
งั้นคุณชาคิดก็กล่าวขอประทานโทษนะครับผมไม่ถนัดแก้เกมครับถนัดแก้แต่อย่างอื่น
ไว้ใจแล้วคุณชาคริสแก้อะไรครับ
แก้ยางที่ใช้มัดถุงแกงครับผมบอกเลยมันสนุกมากแล้วแม่ค้าต่างคนก็ต่าง create การมัดแต่ละคนไปโอ้โหสนุกมากกว่าจะได้กินห้าหกนาที
พูดมากปากเหม็นตีป้อมเถอะครับ
ช็อตปุ๊บสามทางแล้วถ้าเสีย dark ให้เขาเท่ากับเราแพ้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมดังนั้นมาตี dark กันดีกว่าหมูเฮาอ่าเนี่ยแหละเราจะมาดูการตีสดของโจ๊กเกอร์ที่ออกสายคลิกกันครับผม มันใช้ได้แล้วเนี่ยมันใช้ได้เลยโอเคผมได้ธนูเจาะเกาะมาแล้วตอนนี้ขาดแค่เกาะเกิดเฮ้ย work นะเนี่ย work นะสายนี้ work สายนี้ work
แม้คุณชาคริสกว่าจะ work มึงล่อไปสามทางเลยครับ
แล้วก็กดปล่อย dark ที่ตรงกลางครับผมเพื่อเคลียร์ creep lane ที่ตัวมหึมาเฮ้ย
เลยค่ะ
บวกกันอีกแล้วเออ
ไอ้เลยค่ะ
ทาร่าทูเลนขอยิงใครสักคนก็ได้ทาร่าก็ได้ทูเลนก็ดีทาร่ายิงเฮ้ยยิงยิงยิงเอ้ยมันได้นะเนี่ย
ว่าไงคะอุ้ย เจ็บเลยเนี่ย ไอ้เลยค่ะ
มันได้เอ้ยเดี๋ยวทำไมกูเด้งมาฝั่งนี้วะยิงยิงเออ
ไอ้ไอ้ ไอ้ เยอะ
ได้อยู่นะแต่ทาร่ามันถึกไปอะ
แล้วทำไมคุณพี่ไม่ออกตัดเลือดนะครับ
และตอนช่วงที่ผมเดสมอลเล่อยู่นะครับก็อดสเลเยอร์ก็เกิดขึ้นมาแล้วครับผมถ้าเสียก็อดสเลเยอร์ตัวนี้ยังไงก็แพ้ครับฝ่ายตรงข้ามมีสี่ฝ่ายผมตอนนี้ที่ยังหายใจอยู่มีสามสู้ๆนะเพื่อนเอ้ยอย่าให้เขาก็อดได้รอปีเกิดก่อนเดี๋ยวปีจะไปช่วยแต่โอ้โห creep กลางก็ดัน dark เขาก็จะเอาถ้าปล่อย creep กลาง creep มันก็จะตีบ้านนะ
ยาเฮ้ย
โอ้โหแรด my hero
ฉันจ่ายในหน้าที่จะหายที่เหลือฝากพวกนายด้วย
โอ้โหทีมเกินทีมพวกผมมีสามแต่คิวพวกเขาไปสี่รอดหนึ่งโอ้โห โอ้ what สุดยอดไปเลยทีมแบบนี้กูไม่ได้เฉิดฉายแล้วล่ะ <laughs> ชนะก็ดีใจอยู่แต่ไม่ได้เฉิดฉายเลยเว้ย
เอ้าไอ้นี่
เอาเป็นว่าตอนนี้ item ก็ขาดแค่เกาะเกิดนะครับผมที่เราดูดูรวมกันเนี่ยมันก็ยิงสดใช้ได้เลยนะแต่มันติดตรงที่ว่าดันไปยิงทาร่านี่สิ <laughs> แต่ยิงป้อมก็แรงอยู่นะเนี่ยยิง creep ก็แรงเคลียร์ creep อ้าวของครบแล้วเว้ยจึงซื้อเคียวดักไว้ก่อนเลยของครบแล้วจ้ายิงป้อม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 เรียบร้อยครับผม
แล้วสรุปผลประกอบการเป็นไงบ้างครับ
ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเล่นได้เลยนะครับผมสายคลีเนี่ยเล่นได้เลยแต่ผมคิดว่าถ้าจะออก Slick Sting ก็คือไอ้คลีตีเร็วนั่นน่ะเออเอาไปออกพวก Broken Spear หรือไม่ก็บุรามาสาให้มันมีแบบเจาะเกาะเข้ามาเพิ่มแล้วก็เปลี่ยน rune ให้มันเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาผมคิดว่าเล่นได้เลยครับผม
งั้นผมขอคะแนนเซตคลินี้หน่อยครับ
และสำหรับคะแนนเซตคลีที่ผมนำมาใช้งานในวันนี้นะครับผมถ้าเต็มสิบผมให้แค่สี่พอ <laughs> คลีไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เลยและคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเริ่มหนาวเริ่มมีลมแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยล่ะบ๊ายบายรักทุกคนมากมายนะจ๊ะ
มั่ว